ทำคอนเทนต์ไปทำคอนเทนต์มาอยู่ดีนึกไม่ออกว่าทำอะไรดีวันนี้ ตันครับ ตันคอนเทนต์ซึ่งเชื่อมากๆนะว่าหลายๆคนที่ทำคอนเทนต์อยู่หรือสร้างตัวตนอยู่เนี่ยติดเรื่องนี้แล้วก็เคยเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนนะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยไอเดียกันดีกว่านะว่าวันที่เราติดหรือเรานึกคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ยเราทำยังไงดีและมีอะไรช่วยเราได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผม taearam อยากจะชวนพวกเราคุยเรื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยเนื้อหากันนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยกด subscribe กดไลค์นะฮะคลิปนี้ด้วยนะเพราะว่าตัวผมนะครับตั้งใจมากๆที่จะเก็บประสบการณ์เอามาแนะนำพวกเรานะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยลองเอาไปต่อยอดเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากๆนะครับมาเรามาลุยกันเลยครับสามคอนเทนต์ช่วยชีวิตในวันที่เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกคอนเทนต์ช่วยชีวิตอันที่หนึ่งนะครับก็คือการที่เราเอาของบางอย่างมารีวิวพวกเรานะครับอาจจะมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งไปซื้อของอะไรมาหรือไปกดในแอป Lazada Shopee มาเราก็ทำการรีวิวเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่รอบตัวเราเราเพิ่งได้มาใหม่หรือเราใช้แล้วดีเนี่ยเอามาแนะนำครับอย่างเช่นอ่ะเราซื้อตัวกระดิ่งมานะฮะอย่างนี้จาก Shopee ราคาเท่าไหร่ ในโฆษณาเป็นยังไงแล้วของจริงเป็นแบบไหนตรงปกไหม แล้วตอนที่เราแกะออกมาเรารู้สึกยังไงเราใช้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคุ้มราคาหรือเปล่าแล้วก็เจ้าของสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับใครหรือถ้าใครกำลังสนใจอยู่เฮ้ยแนะนำให้ซื้อเลยหรือไม่แนะนำอย่าซื้อนะมัน ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ช่วยให้พวกเรานะครับรอดไปได้ในวันที่เราตันนะเพราะว่าผมเชื่อว่าพวกเราในในแต่ละวันเนี่ยมีโอกาสได้มีสินค้าใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรามีของใหม่ๆเข้ามาหรืออะไรบางอย่างที่เราใช้แล้วดีแล้วเราใช้แล้วชอบเนี่ยหยิบมาเลยเอามารีวิวอะไรพวกนี้นะครับเชื่อไหมว่าคนเนี่ยชอบดูนะชอบฟังนะเพราะบางทีบางคนก็เล็งอยู่เฮ้ยเอ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้ฉันก็อยากได้เหมือนกันซื้อเสื้อผ้ามาเราก็อันเนี้ยหยิบมารีวิวซื้อหมวกมาเอามารีวิวก็เป็นคอนเทนต์กู้ชีพได้นะในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับคอนเทนต์ช่วยชีวิตอันที่สองเรามาแชร์ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ครับจากคอร์สที่เราเพิ่งไปเรียนมาหรือจากหนังสือเราเพิ่งไปอ่านมาหรือเราไปนั่งคุยกับใครบางคนแล้วเขาก็สอนเราไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาก็แนะนำเรามาอะไรบางอย่างนะครับเราก็เอามาแชร์เอามาเป็นคอนเทนต์ได้นะว่า topic อะไรเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างหรือเราประทับใจเรื่องอะไรที่สุดในคอร์สนี้ในหนังสือเล่มนี้เราชอบเรื่องอะไรที่สุดเราชอบมากๆเลยคอร์สนี้สอนเรื่องนี้มาเราจะไปปรับใช้กับชีวิตเรายังไงบ้างหนังสือเล่มนี้บอกแบบนี้เราจะไปปรับใช้ยังไงกับเราบ้างหรือเอ้ย ผู้ใหญ่แนะนำเรื่องนี้มาเราจะไปปรับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เชื่อไหมว่าคนที่เขาตามเราหรือดูเราอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ไอเดีย เออใช่เรื่องนี้เฮ้ยฉันเป็นเหมือนเธอเลย คนที่เขาตามเราเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนเราคล้ายๆเรา เจอปัญหาอะไรคล้ายๆเรา อยากรู้อะไรคล้ายๆเรานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแชร์อะไรพวกนี้ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้เขาได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ แล้วเขาจะยิ่งรู้สึกว่ามีประโยชน์ด้วยนะ ในการที่เขาติดตามเรา ก็เอาสิ่งที่เราเพิ่งเรียนมาหนังสือเพิ่งอ่านมาหรือ คำสอนของใครที่เขาเพิ่งสอนเรามาเนี่ยเอามาแชร์ เอามาทำเป็นคอนเทนต์นะครับแล้วก็คอนเทนต์ช่วยชีวิตอันที่สามนะครับ เราไปเจอสิ่งดีๆมา สิ่งที่มันตื่นเต้นนะครับ เชิงบวกนะ เอามาแชร์ให้คนที่ติดตามเราเนี่ยฟังนะว่า เฮ้ย เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง เราไปที่ไหนมา เราไปเจออะไรมา แล้วทำไมเราถึงตื่นเต้น ทำไมเราถึงรู้สึกดี เราก็แชร์ความรู้สึกของเรา แล้วเราก็อาจจะแชร์ในมุมที่ว่า เฮ้ย เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้กำลังใจ คอนเทนต์แบบนี้จะทำให้คนที่เขาอ่านด้วยเนี่ยอาจจะได้กำลังใจด้วย คนที่ตามเราก็อาจจะได้เรียนรู้กับเราไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าวันไหนตันคอนเทนต์ ก็เอาสิ่งที่เราเจอความประทับใจที่เราเพิ่งผ่านมา สิ่งที่เราเจอแล้วเรารู้สึกดี สิ่งที่เราเจอแล้วเราตื่นเต้นเชิงบวกนะ เอามาแชร์ครับ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้นะ และนี่คือสามคอนเทนต์ช่วยชีวิตในวันที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ เราลองไปปรับใช้ดูนะครับ ทำให้เป็นธรรมชาติครับ มันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องตายตัวเนาะ เพราะอย่าลืมครับสุดท้ายคนที่เขาตามเรา เพราะเราเป็นเรา แต่ยังไงนะครับ อย่าไปตันบ่อยนะครับ เพราะการสร้าง branding ของตัวเราเอง การสร้างตัวตนของเรานะครับสำคัญที่สุดนะครับ เราจะไม่ตันนะ ถ้าเรามีการวางแผน เรามีการคิด เรามีการตั้งใจจะทำมันจริงๆนะครับทำเป็น post plan เลย ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมมาให้ไอเดียแล้วกันนะครับ ว่าการสร้าง branding แบบด้วยการใช้ post plan เนี่ยนะครับ มันต้องทำยังไงบ้างนะ เอาว่าวันนี้เอาสามคอนเทนต์นี้เอาไปช่วยชีวิตก่อนละกันนะครับ พวกเราฟังคลิปนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันแชร์ไอเดียกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านเองทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงลองแชร์ไปให้เพื่อนของเรานะครับ หรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องฟังคอนเทนต์นี้เนี่ยนะครับ คลิปนี้เนี่ยลองส่งไปให้เขา พบกันในคลิปหน้าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เจอกันนะครับ ผม taearam ไปก่อนครับ สวัสดีครับ